ส่งงานก่อนรับที่มานาเพชรบ้านแพง
ลูกความใจกันนะครับเด้อ ฝนตกลงมาปอยปอยเดือสามพอยย้อยคำดอกบัว คือพ่อ ผู้สาวเคยโทร ไปอยู่เมืองหลวงตั้งแต่ปลายปีก่อน เคยเก็บดอกกระเจียวด้วยกันบนโปรยปีนั้นอยู่ที่หัวหน้ารอน ดอกกระเจียวเขียวแดงอ่อนสอนเอาดอกอ่อนๆมาลวกกินกับฝนเอาดอกอ่อนๆมาลวกกินกับ ฝน หนีไปหมดเป็นแม่กีนุษย์ใส่แล้วเนาะอุ่นหนีไปหมดเป็นแม่กีนุษย์ใส่หลาเนาะอุ่นหรือแม่คุณไม่เปิดส่งอยู่มีส่งผู้รวยยังบ่สวยบ่ยอมป่วยมาหาลืมหัวหน้าบ่เลี้ยวเคยเกี่ยวดอกกระเจียวเลี้ยวหาเจ้าสีแดงสีขาวย้อยเจ้ามาเกี่ยวยังคนเดียวคือเจ้าเครื่องยิ้มคอยเจ้าอยู่นาลาดินดินแดนข้าวเหนียวแม่ดอกกระเจียวเลี้ยวขึ้นบ้านเอาลืมละบอกหัวหน้าปากเคยปักเสาดอกกระเจียวสีขาวเจ้าเคยฝากอายยาวแล ไม่ท่าแป้งต้องเต็มสุขผมเลยประกบมาซองไม่ท่าแป้งต้องเต็มสุขผมเลยประกบมาซองเราทำน้องให้ลองให้แล้วลืมโซ่เก่าหลังเอาใจตั้งตีต่อล้อหายย่ำเดินกายยังได้เคยเว่าค่อยหาเจ้าไปเห็นเงาจากหน่อยคือคือว่าก็ดอยนะเงาเจออยู่ล้อทางเห็นดังแล้วลืมทางที่เคยเที่ยวโอ้ไม่ดอกกระเจียวลืมน้องนาเราเรื่อยไร ฝนตกดินย้อยน้ำตาไอ้พ่อแอรินไหลอยากโง่เจ้าอยู่จังได จดหมายบ่มาหา ไปเวียอยู่ใส่นอนออกไปเวียอยู่ใส่นอนออกไอ้ยังของข้าเจ้าคือเก่าบ่เราก็เจ้ามาได้นอละเจ้าซึมเศร้าอยู่ผู้เดียวเห็นดอกกระเจียวเดียวคนเป็นโค ป่านี้ตกตรูอยู่ใส่เออน้องเออ
ข้านอนหลับเป็นบอ เอาชุดเดียวสุดท้ายครับ เอาขอเสียงคนยังบ่เมานะครับ ตามองเขาดอกประตูดอกลาอยากอายมองมาเจ้าอยากคิดด่าในใจไอ้หูอยู่ดอกขอบุญบ่หอดซ้ำไว้ไปหาหัวใจแต่บ่อยากห่างสายตาแต่กอดกลับมาบุญวาสนาไปครับเอาหน้า ข่าวให้ยังจะบาดเลยนะแต่คนแหล่ๆคือไอ้เต็มตาพอกำลังวังชาเห็นจากน้อง สายตาพอยังเห็นรอซอยยังจะพอหน้าเพิ่ง รู้ตนสายตาเจ้าของยังได้จบซ้อนแล้วเห็นน้องหักเมื่อ เบิ่งสายตาปากไอ้บอกหน้าเออสำอีกับเออ โอ้ ตามองกระดกบ่โตดอกลาแต่ความโศกามาให้เป็นยาแก้ ขอความสวยเจ้าเกี่ยวเรายำเล็กสักคน ขอห่วงใยคน รู้ตนสาย สายตาพอ เห็นรอซอยยังจะพอหน้าเพิ่ง สายตาเจ้าของยังได้จอบซองแล้วเห็นน้องหักเมื่อ ตาปากไอ้บอกลาเออสำนีก็เมื่อ บ่โต สายตามองพอดอกโตดอกลาแต่ความโศภามาให้เป็นยาแก้จนขอความสวยเจ้าเกี่ยวเหล่ายำเล็กสักคนขอห่วงใยคนละให้รู้ตนสายตาขอห่วงใยคนละให้รู้ตน สาย ตา ขอบคุณครับ
ละก้าวถึงบ่าเบ้าเผาลูกพญาดอกทั้งสี ได้เติบใหญ่น้ำสองสี ตาใหญ่เพิ่นกมเลี้ยงบุญคุณล้นสิบ่ลืม
ลูกทั้งสี่แสนปลาบปลื้มเห็นยายแม่มีความสุขโอ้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  ทุกวันคืนอีพ่อตาโอเรื่องนี้ค่อยสอนเอา
ละตื่นขึ้นมายามเช้าทั้งสี่เฮาสิเฝ้าฟัง เพิ่นเอิ้นว่ารวมพลัง
ซอยพ่อแม่ทั้งสองคือ หลักคอยหดน้ำต้นไม้สู่แรงเศร้า แม่นซอยกัน โอ้ยเน่นอ โอ้ โอ้ยนั่นนา
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยสี่คนเฮาพี่น้องได้มาอยู่น้ำตายาย
แม่นละอาย
มีสื่อเสียงเรียงน้ำพ่อแม่เฮาเพิ่นขานเออเพิ่นนำสื่อเพิ่นขานให้สี่คนเฮาก็พอใจย่ำเว้าเพิ่นเอิ้นซื้อ
เศรษฐราช
ปิตรา
สุวรรณราช
เพชรราช
นี่ก็คือน้ำขานเอิ้นจอมยุทธทั้งสี่คนนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
เฮ้อ แม่นอยู่บ่อาย
เอ้าจอมยุทธนั่นนี่
นี่คือจอมยุทธดิ
ก็จอม
แต่ละมือ จอมยุทธทั้งสี่คนไปซอยพ่อแม่รดน้ำดอกไม้อยู่บ่ได้ขาด
แม่แล้ว
มือนี้คงสิได้เวลาของจอมยุทธผู้อายละ
เออ
หมานคักเออ
ผู้อายบ่ปานไหนพูนผู้น้องคุณ
โอ้ my god
เป็นยังไง จอมยุทธบ่
จอมยุทธอีหลีป่ะ
จอมยุทธบ่นี่คือจอมยุทธเด้
ไอ้ว่ามันสิเสียเวลาเนาะไอ้เนาะ
แม่น แม่นแล้วมื้อนี้จอมยุทธหนาวไอ้สิพากลับไปนอนต่อ
โอ้ย
ไปเอาเอ้ย
ก่อนบ่ได้บ่ได้บ่ได้
โมเมนได้ไอ้
เฮ้ยไปซอยพ่อกับแม่หดน้ำดอกไม้
ไปอีแม่
แม่นแม่บอก
แม่น ก่อนสิไป จอมยุทธ
จอมยุทธมาจากไหน
จอมยุทธไอ้เตยก่อน
ฮะ
เตย
เป็นยัง
เต้ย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 เออ
เอ้ยบอก
เฮ้ยบ่อยู่อยู่แต่เต๋า
เอา
เอาเสาเต้ยเออ
อ่ะเตาเตากันได้
ฝากคุณเท่ากูมันทั้งสี่เท่ากระสอนใจหน้าน้ำเจ้าอีแม่ย่ายอ้ายและน้องเบ้ามวลชวนหัวผู้ฟังเอ๋ยอยู่น้ำย่ายจำสวดแม่นบ่มีความหายบุญไหลหล่นพ่อบันตายแล้วเกิดไม่วิทย์จากไหปากกวงร้อยน้ำทวงนาที
ได้มอติที่ไกลซอย